ให้พี่กันสัมภาษณ์สักนิดหนึ่งได้ไหมจ๊ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
นะคะ โอ้โหไม่เป็นไรยังอยู่สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ พิธีกรสุดสวยของเรา
หนุ่มหน้ามนต์คนสุพรรณของเราวันนี้มาเยือนชลบุรีนะคะ แล้วก็ขอเสียงดังๆให้กับแชมป์ The Golden Song รวมไปถึงเตียวหุยด้วยนะคะ หนุ่มหน้ามนต์อีกคนเอ๊ะ Ping Ping ไปไหนอะ
นี่
หายตัวไป
เขาแอบเอาทิชชู่มาให้ผมฝั่งนี้ร้อนมาก
อ๋อโอเคค่ะทำหน้าที่นะคะ
ครับผม
เอาล่ะตอนนี้ นี่เรียกได้ว่าโอ้โหศิลปินเราสนุกสนานกันมากเลยนะคะไหนด้านไหนชาวชลบุรีกันบ้างจ๊ะ อันนี้ชาวชลบุรีมีใครไม่ใช่ชาวชลบุรีแล้วตามมาบ้างไหมโอ้โห
โอ้
หนาแน่นมากเลยนะคะ
หนาแน่นมากครับ
สนุกสนานเดี๋ยวให้พี่กันเช็ดเหงื่อสักเล็กน้อยเพราะว่าจะยังคงต้องอยู่กับเราบนเวทีนี้ เพื่อทำกิจกรรมนี่กิจกรรมพิเศษนะคะบนเวทีแห่งนี้เดี๋ยวเราจะขอแบ่งทีม อุ้ยแต่ระหว่างนี้ดิฉันอยู่ตรงกลางเกินไปขออนุญาตมาอยู่ฝั่งนี้ดีกว่า
โอเค
จะได้เห็นหน้าศิลปินของเราชัดๆสักนิดหนึ่งนะคะ
เล่นเกมเหรอครับตอนนี้
ใช่แล้วใช่แล้วเดี๋ยวพูดคุยสักเล็กน้อยก่อนเดี๋ยวเผื่อจะได้หายเหนื่อยเพราะว่าเกมเราค่อนข้างจะต้องออกสเต็ปค่อนข้างเยอะอันนี้พวกคุณแบบมาร้องเพลงใช่ไหมเป็นนักร้องแต่ว่ารอบนี้เราจะให้คุณแบบปกติเต้นกันบ้างไหมคะ
โอเค โอ้โหเรื่องเต้นนี่ต้องคนนี้เลยครับ
กันถนัดเลย
นี่ ไม่ใช่นู่นไอ้นู่นน่ะ
คนนี้เหรอ
ตรงนี้
อ๋อคนนี้เต้นลง TikTok บ่อย
คนไหนนะ
โอ้โห
นักออกสเต็ปกันนะ
คุณดูนี่น้องกล้ามแขนผมเนี่ยเขาบ่มมาอย่างดี
ค่ะ ออกกำลังกายพี่กัน
ออกกำลังกาย
นะคะ
กำลังโตกำลังโต
กำลังโตเด็กกำลังโตเลย Ping Ping นะคะ
ใช่ครับ
The Golden Song นะคะแล้วก็มีพี่พลอยมีเตียวหุยนะคะและแน่นอนพี่กันนภัทรนะคะวันนี้อยู่กับเราครบเลยอ่ะ
ครับ
คุยกันสักเล็กน้อยก่อนละกันนะคะมาเยือนชาวชลบุรีคือชุดที่แล้วเราจะมีถามคำถามว่าคุณเกี่ยวข้องกับชาวชลบุรียังไงบ้างคะ
ดีครับ เออ คือพ่อผมเนี่ยนะฮะเป็น
โอ้
เคย
มาตั้งแต่พ่อ
มาอยู่ที่นี่
ปูนานเลย
เคยมาอยู่ที่นี่ใช่ครับผมมีสายเลือดคุณพ่อผมเป็นเคยมาอยู่ชลบุรีประมาณ2 ชั่วโมงคือว่า
โอ้โหสายเลือด
มาบ้านใหญ่
นานมาก
ทายาท2 ชั่วโมงชลบุรี
ทุกคืน
รอฟังรอฟังรอฟัง
ตั้งใจซะด้วย
กินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็กลับ
อันนี้เขาเกี่ยวข้องนะเขาคือทายาทชาวชลบุรี
ใช่ เป็นสายเลือดครับ
2 ชั่วโมงเป็นชาวชลบุรีเลยนะคะเป็นลูกเสี้ยวชลบุรีนะคะพี่กันนภัทร
2 ชั่วโมง ใช่ครับ นึก
Ping Ping เนี่ยรอเลยนะคุณนึกรอเลยนะ
ทำไมไม่เก็บเขาไว้พูดคนสุดท้ายวะ
ไม่ได้ต้องให้เขาเปิดเลยนี่เขาเปิดมาดีซะด้วย 2 ชั่วโมง
เออดีด้วยได้หากันนิดหน่อย
ทำไม
คิดหนักเลย
Ping Ping ค่ะ Ping Ping
หนูเป็นชาวชลบุรีค่ะ
นี่ดูสำเนียงเด้อเขาเป็นไง
เฮ้ย
สุพรรณปะเนี่ย
หนูเป็นชาวชลบุรีเหรอลูก
เมื่อกี้หนูเหนื่อยเหรอ
คุณอยู่สุพรรณกับพี่กันหรือเปล่า
ทำไมถึงเป็นชาวชลบุรี
เพราะวันนี้หนูมาชลบุรีไง หนูอยู่หลายชั่วโมงมากกว่าพี่
นี่พี่กันคือพ่อมาแค่2 ชั่วโมงเป็นลูกเสี้ยวเรามาตั้งหลายชั่วโมง
ไม่หนูขับเข้ามาชลบุรีหนูเป็นคนชลบุรีแล้ว
นี่นะจ๊ะเอาใจชาวชลบุรีกันสุดๆนะคะพี่พลอยนะคะพี่พลอยคุณมีอะไรเกี่ยวข้องกับชาวชลบุรีบ้างไหมคะ
อ่ะคิดดีๆคิดดี
เอาแล้ว
คำถามยากเหลือเกิน
โดนทุกคน
ไม่เคยเจอคำถามที่ง่ายต้องคิดคำตอบยากขนาดนี้
ขออภัยด้วยนะคะ
คือเปิดหัวจั่วหัวมาก็ มากันหนึ่งฮะ
จริงๆคำถามไม่ได้ยากตอบคนแรกอะทำให้มันยาก
มันไม่ยาก เอาจริง
เกี่ยวข้องไงไหนพูดสิ
ๆไม่ โอ้โห
เครียดเครียด
ตอบไม่ถูกเลยอ่ะ
ของขึ้นชื่อของขึ้นชื่อ
คือจริงอะเราไม่เกี่ยวข้องกันเราก็บอกได้เขาไม่โกรธ
โกลเด้นซองเครียด
เอาง่ายก็คือว่าเราอยู่ที่นี่ตั้งแต่เด็กเรามาเที่ยวบ่อยเราแอบหนีเที่ยวมาที่นี่นะ
เฮ้ย นี่ไง
กี่ชั่วโมง
ฮะ
กี่ชั่วโมง
อยู่ประมาณครึ่งวัน
โอเค
อ๋อ
วันอยู่ครึ่งวัน
อยู่ยาวอยู่ยาวอยู่ยาวบางทีเราก็นอนค้างบ้างอะไรบ้าง
ได้บ้างอะไรบ้างบางครั้งบางคราว
นี่นะคะโอเคคุณรอดแล้วพี่พลอย
แล้วแหละ
เตียวหุย
ครับผม
ค่ะ
เกี่ยวข้องไงกับชาวชลบุรี
ค่ะ
ผมว่า
ดีๆนะมีคนคำตอบคนสุดท้ายนี่มีเวลา
กดดันกดดัน
คาดหวังคาดหวัง
นี่ขนาดคิดแล้วก็ยังรู้สึกตื่นเต้นที่จะตอบนะฮะ ก็เกี่ยวข้องในที่นี้ก็คือ วันนี้ผมได้มามอบความสุขให้ชาวชลบุรีครับ
โอ้โห
ได้ไหมได้ไหม
ได้
ตอบที่หลังสุดเอาสลอเลย
genius 2 ชั่วโมงพี่กันก็ไม่ธรรมดานี่ลูกเสี้ยวเลยคุณลูกเสี้ยวเลยนะ
เออ ทุกเซี่ยวเลยครับ
ลูกเสี้ยวเลยนะคะเอาล่ะตอนนี้ได้เวลาแล้วจ้ะเพราะว่าบนเวทีมันจะดูห่างไกลเราอยากได้ FC ผู้มีความสามารถสัก2 คนเพราะว่าเราจะแบ่งขอแบ่งแล้วกัน เขายืนคู่กันแบบนี้ไม่ค่อยโอเคขอเป็นชายหญิงดีกว่า
ได้ค่ะ
ทีม Golden Song ไปทีม Golden Song
ชายชายหญิงหญิง
ได้
โอ้ชายชายหญิงหญิง
ชายหญิง
ใช่ใช่หญิงหญิงใช่ใช่หญิงหญิง
ดีกว่า เดี๋ยวหุยหนุ่มหน้า
ได
ได้ครั้บ
มนไปอยู่กับหนุ่มหน้ามนนะโอเคโอเค
เพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาแบบว่าเสมอภาคกันแล้วไม่มี
ใช่ใช่
ชายหญิงเขาเท่าเทียมกัน
ใช่
เดี๋ยวก็รู้
แบ่งเป็น2ทีมนะคะมาแข่งกันไปเลยนะคะ
ครับ
เกมนี้เนี่ยเราจะขอผู้โชคดี2 คนใช้คำว่าผู้โชคดีเก่า <laughs> ขอคนที่มีแอปมีหรือเปล่าแอป oneD
อ๋อ
อยู่ในโทรศัพท์และมาที่นี่เร็วที่สุดขึ้นมาร่วมสนุกกันบนเวทีเรามีของรางวัลมอบให้ด้วยนะจ๊ะ
หนูมีนะคะหนูสามารถเล่นได้ไหม
หนูเล่นได้อยู่แล้วลูก
อ๋อ โอเค
หนูได้เล่นอยู่แล้ว
มาเร็วที่สุดมานี่ครับ
อุ้ยมีค่ะมี
นี่ครับคุณพี่ครับ
มาเลยค่ะมาเลยมาเร็วมาเร็ว
มีค่ะหนึ่งคนมาแล้ว
แล้วหนึ่งคน
มาเร็วมามา
เชิญครับเชิญครับคุณพี่ครับ
โอเค
สองคนพอดีค่ะ
อาจารย์สองคนถือกล้องมาด้วย
โอ้โห
อ๋อ
ครับสวัสดีครับ
นี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตรงกลางเลยนะ
ฝากกล้องไว้ก่อนได้นะคะฝากกับทีม
เขาสามารถเลือกทีมได้ว่าเขาอยู่ทีม
แล้วก็เอาไปเลยได้เลยนะคะ
เลือกได้
เขาอยู่ทีมไหน
ก็
แน่นอนนี่ไง
อ๋อเขาชี้ก่อนเลย
ได้เลือกละ
นะคะมาก่อนได้เลือกก่อน
มาอยู่กับหนูมา
เชิญครับ
มาอยู่กับหนูมา
มีแอป oneD นะคะนี่เอ๊ะเอ๊ะ
มีไหม
เอ๊ะมี
มี
นะคะเพราะว่าเรามี
เชิญตรงกลางเลยค่ะ
กลางนะคะตรงกลาง
ตรงกลางเลยครับ
ซีรีส์นะคะคุณภาพดีมากมายจากทางช่องวันของเราทางแอป
ตรงกลาง
oneD นะจ๊ะและตอนนี้เราได้แล้วเราแบ่งทีมกันเรียบร้อยแล้วนะ
ใช่ครับ
กติกาของเราทดสอบความสามารถศิลปินอีกแล้วนะคะนอกจากการออกท่าทางแล้วเราจะมาทดสอบความสามารถทางด้านภาษาไทย
ค่ะ
เป็นคนไทยหรือเปล่าคะ
หนูเป็นคนไทย
โอเค
หรือเป็นคงจริงแน่เลย หน้าออกหมวยๆอย่างเงี้ย
เอาล่ะ เราจะมีสุภาษิตให้
ครับ
สุภาษิตไทยคนละคำ
ค่ะ
ศิลปินของเราทั้งสองบ้านจะมีหน้าที่ในการดูว่าสุภาษิตคำนี้คืออะไร
ค่ะ
และทำท่าทางให้กับแฟนคลับเป็นคนตอบค่ะ
ครับผม คุณพี่ผู้ชายไม่ต้องตื่นเต้นหรือว่าไม่ต้องกดดันอะไรนะครับ
ซึ่ง
ตายอย่างเดียวอะ
ผมจะบอกให้ว่าการแข่งขันเขาอะ คนที่ชนะก็คือไม่ได้อะไรเหมือนกัน พี่ไม่ต้องคาดหวังว่าพี่จะชนะ ชนะอะไรพี่จะยิ่งใหญ่อะไรพี่ไม่ต้องตื่นเต้นเลย
ไม่
ได้
สนุกสนุกเท่านั้นครับ
ความสนุกสนาน
ผม
คือเราแข่งกันพอเป็นพิธีค่ะเราเอาอย่างนี้แล้วกันนะคะ
ใช่ ผมก็ตื่นเต้นไงเลยแบบว่าให้เขาแบบผ่อนคลาย
อ่ะเดี๋ยวเราจะมา Lady First กันก่อนแล้วกันนะ
โอ้โห
ค่ะ
ดีไหม
ได้ค่ะ
Lady First เดี๋ยวดิฉันขอ
เราทำได้เพราะเราเป็นคน
ได้แล้ว
ไม่ยอมแพ้อยู่แล้วถึงแม้จะ
กติกาก็คือเดี๋ยวเราจะให้ MC ของเรานะคะเดี๋ยวทีมนู้นทีมพี่กันพี่ติวพี่เตียวหุย
ขยับมาข้างหน้าหน่อย
พี่ตุยเหี่ยวแล้วนะคะเมื่อกี้
ทันแล้ว
พี่ตุยเหี่ยวกันแล้วเมื่อกี้พี่ตุยเหี่ยวเลย
ชื่อมันเรียกยาก มันเปลี่ยนชื่อแล้วเหรอ โอ้ยนั่นแหละครับ
วันนี้บอยคิดอยู่
ให้โอกาสพิธีกรหนูหน่อยนะคะทั้งวันเลย
ไม่เป็นไรครับพิธีกรเขาเพิ่งอกหักมาต้องให้กำลังใจเขาหน่อย
เฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวนะ
สู้ๆสู้
เป็นครั้งแรกที่ทำพิธีกรแล้วโดนศิลปิน ปกติที่จะขยี้เขาตลอดนะฮะ
ครับไม่เป็นไรฮึบฮึบฮึบ
คุณ โอ้โห
เรียกชื่อเขาใหม่ตัวเหี่ยว
เดี๋ยวโหย
เหี่ยวหวยโอเค
พี่กัน
โอเคขอโทษขอโทษขอโทษ
โอเค ไปต่อไปได้เลยทีเนี้ย
คิดอยู่แล้วว่าต้องมีช็อตนี้ต้องมี
จริงๆมันต้องตุยเหี่ยวมาบ้างสักครั้งหนึ่ง
เฮ้ยน้ำตา เร็วครับน้ำตา
หลุดไปแล้ว
น้ำตาน้ำตามาแล้วเดี๋ยวน้ำตาแสงใต้จะขึ้นแล้ว
โอเค
นวลเจ้าพี่เอ๋ย
เนี่ย
สู้ๆน้ำตาพี่สู้นะ
ฮึบ
ฮึบ
เร็วพี่ผู้ชายเขาหายตื่นเต้นแล้วเนี่ยเขาจะตื่นเต้นใหม่แล้ว
โอเคมานะจ๊ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราขออนุญาตเปิดโพยก่อนอันนี้ของ
แล้วถ้าไม่ใช่ของเราทำไง สองคำเหรอคะ
มีคำเดียวคำเดียวคำเดียวอ่ะ
อ๋อโอเค
Ping Ping อยู่ตรงกลางพี่พลอยเป็นคนแรก เดี๋ยว Ping Ping นะคะกับพี่ผู้ชายหันหลังก่อนเดี๋ยวพอพี่พลอยได้คำปุ๊บพี่พลอยคิดท่าทางแล้วสะกิด
เอาแล้ว
Ping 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 ค่อยหันกลับมารับท่า หันกลับมารับท่ากติกาเป็นอย่างนี้แล้วพอ Ping Ping ได้ท่าปุ๊บสะกิดพี่ผู้ชายพี่ผู้ชายหันกลับมารับท่าแล้วคิดคำตอบนี่ง่ายไหม
คุณผู้ชมครับเกมสนุกมากครับเรียนเชิญมาดูกันเยอะๆครับ ข้างบนครับฝากสะกิดหน่อยครับว่าเฮ้ยเกมนี้แม่งสนุกมากมาดูเร็วเร็วเร็ว
จริงสนุกจริง
รอดูรอดู
บอกเลยตื่นเต้นแน่นอนนะคะจะมีสักกี่ครั้งที่เราได้เห็นศิลปินมาทำท่าทางเหล่านี้
ใช่ครับ มาดูความสามารถของพวกเรากันครับ
ต้องดูว่าเขามีความ create ขนาดไหนเดี๋ยวรอดูคุณกันนภัทรเลยนะคะคุณขยี้ดิฉันนะคะ โอเคเอานะทีมฝั่งผู้หญิงพี่พลอยพร้อมไหมจ๊ะ
กลัวมากเลยตอนนี้
ศักดิ์ศรีความเป็นแชมป์ The Golden Song
หนูตื่นเต้นอะเพราะพี่พลอยเขาเป็นคนแรกอะ
ขอทิ้งไว้ก่อนได้ไหมตอนนั้น
เดี๋ยว
ตื่นเต้นกว่าร้องเพลง
ก่อน พี่เขาหัวใจสุดแล้ว
ใช่ เอานะ ถ้าพร้อมแล้ว และนี่คือสุภาษิตของคุณค่ะ ป๊าบป๊าบถึงดึง สุข
อันนี้เราชนะไม่ได้อะไรเลยใช่ปะคะ
ไม่ได้
ได้หน่อยได้หน่อย ได้ไหมอ่ะพี่พลอยอุ้ยมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นโอเคแล้วนะโอเคแล้วนะโอเคสะกิดพิงพิงไปเลยจ้ะอุ้ยทำอะไรอ่ะ เอาละคิดละตอนนี้
โอเค
เอาสะกิดไม่หันด้วยนี่ยิงติดยิง
ครับ ผมสะกิดแล้วนะฮะตอนนี้เขากำลังเริ่มใบ้ครับ
มาแล้ว ปั๊บมาปั๊บนี่มีอื้ออื้ออู้ท่าเยอะซะด้วยนี่ ท่าต้องใหญ่กว่านี้พี่พลอยว่า
ดูทรงแล้ว
ท่ามันเล็กไปเพราะน้องไม่เข้าใจตอนเนี้ยน้องตาแป๋วเลยพิงพิงตาแป๋ว
นี่ผมพอเขาใบ้ปุ๊บเนี่ยผมตื่นเต้นแทนคุณพี่ผู้ชายมากเลยนะ ผมไม่รู้เลยเขา
ลุ้น ลุ้นนะ
โอ้พี่ต้องเดาล่วงหน้าแล้วครับใช่
เอาเฮ้ย นี่ไหลไหลไหล
ผมว่าพี่พึ่งพาตัวเองดีกว่าครับตอนเนี้ย
ยังไง มานี่หน่อย <laughs> นางกงนางกวักมาหมดแล้วจังหวะเนี้ยโอ้ยรู้แล้วโอ้โหคุณรู้แล้วเหรอ
คุณรู้แล้วละครับ
เอาละ
มาดูน้องสาวผมใบ้ครับ
นี่ปั๊บ
อันนี้ไม่เกี่ยวนี่มาอันนี้คือบอกว่าดูนะ
ปั๊บปั๊บอ๋อไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวคุณห้ามพูดห้ามพูด นี่มี
เป็นภูเขา
เออ เอ้ย
ลมพัด
เฮ้ย อะไรนะ
โอ้ย
ปั๊บ
อะไรอ่ะ
กระดกขาด้วย
โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ โอ้ย
โอ้ยยาวใช่
โอ้ย
โอ้โห
ดิฉันว่าพี่ผู้ชายเขาจะสับสนเพราะคุณกันเนี่ยแหละค่ะ
เอาที่พี่นึกมาเมื่อกี้ดีกว่า ผมว่าพี่นึกมาน่าจะถูก
ปั๊บปั๊บ
ไปดูคอนเสิร์ต
สี่
โอ้ยโอ้ย อันเนี้ยอะไรวะเนี่ย
สุภาษิตคำนี้
สุภาษิตครับ
10 พยางค์ค่ะ
โห
10 พยางค์นี่ท้าทายความสามารถ
ยาว
10 พยางค์
คลื่นคลื่น
เอาละมานี่มานี่ มานี่อะไรนะ
เฮ้ยอย่าพูดอย่าใช้เสียงอย่าใช้เสียง
ห้ามใช้เสียงห้ามใช้เสียงช่วยกันใบ้ช่วยกันใบ้
นี่กรรมการอยู่นะ
ถัดไป เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย10 พยางค์10
ใช่ไหมคะ
พยางค์ และคุณพลอยคุณมีหน้าที่คุณเป็นคนเดียวที่เห็นสุภาษิตของคุณคือ
น้ำมาปลากินมดน้ำลดมดกินปลา
เฮ้ย ถูกต้องนะครับโอ้โหทีมแรกเฮ้ยโหเขา
มดกัด
ไอเนี่ย
หมด
มันได้จริงๆแล้วด้วย
ไอโอ้ยนี่คือมดกัดเหรอ
โอ้ยมดกัดไง
โอ้โห
ถ้ามดกัดพี่ไม่ร้องโอ้ยเหรอคะ
มดกัดพี่กันร้องไงคะ
โอ้ย
<laughs> อาย
คอยดูแล้วกันเดี๋ยวทีมผมนะ
อ๋อ
เดี๋ยว
ที่คุณจับเวลาหรือเปล่าว่าทีมคุณกี่นาที
เออ
หนูขอให้พี่การอยู่ตรงกลางนะคะแล้วระหว่างที่เขากำลังบอกคนข้างหน้าหนูจะพูดพูด
ผมไม่เคย
เฮ้ย
พูดตลอดเลย
ใครเป็นคนใบ้คนแรก
ดิฉันว่าทีมนี้เขาสั้นไป
ผมคนที่สอง ผมคนแรกเหรอ
ผมคอยแล้ว
เฮ้ยไอ้น้อง
โอ้ยพี่ต้องอยู่ตรงกลางถูกแล้วพี่ต้องอยู่ตรงกลาง
เฮ้ย ไอ้น้อง
ได้
เอางี้เหรอโอเคเอาคุณก็รู้
เอางี้แหละ
เรารอดู
ดิพี่กัน
เฮ้ยทำไมน้ำตา
อยู่ตรงกลาง
ดิฉันขออนุญาตนะคะใช้กฎสลับตำแหน่งค่ะ
คลอ เฮ้ย
เป็นพี่เตียวอยู่คนแรกค่ะอยู่คนแรก
คุณมีสิทธิ์สั่งผมเหรอให้ผมอยู่คนแรกเหรอ
ให้
ให้พี่เตียวใช่
เราให้คุณกันนภัทรอยู่
อ่า
ได้หมด
ตรงกลางนี่
พี่ตุยเหี่ยวของเรา
ได้
เชื่อความ
คนจำชื่อไม่ได้แล้ว
คุณตุยหิว
โอเค
ตุยหวนแล้วล่าสุด หนักเลย
คุณพร้อมไหมคะ
พร้อมครับผม
นะ
ของผมใช้เวลาไม่ถึง10 วิผมบอกเลย
นี่ นี่นี่โอ้โห
ถ้าเกิน10วินะ
เกิน
เกินเกิน
เกิน
พี่กันไม่เกินแต่ผมเกิน
สุภาษิตนี้โอ้โหบอกเลยง่ายมาก
โอ้ย
ง่ายมาก
โอ้โห
ง่ายเลยเหรอฮะ
ง่ายมากแต่คุณต้องเล่นท่าใหญ่นิดนึง
โอเค
หนูไป distract ฝั่งนู้นก่อน
นะคะ เอานะ
เอามา
และนี่คือสุภาษิตของทีมพี่กันและเตี่ยวหุย
โอเค
โอเคนะ ถ้าพร้อมแล้วคุณ create ท่าเลยค่ะมาติ๊กตอกติ๊กตอกนี่จับตาดูกันให้ดีจังหวะนี้หุยโอ้โหห้ามพูดนะส่งสัญญาณ
มา
มาแล้ว
งูตัวงูเบอเริ่มงูเบอเริ่มงู
ใหญ่ๆ พญานาค
งูเบอเริ่มงูเบอเริ่ม
รู้เลยเหรอโอ้โห
งู
ยอด
ดูท่า
พี่ชายผม
อนาคอนดาตัวเบอเริ่มอนา
ฮะ
กัดอะไรกัดงูอีกตัวหนึ่งหรือเปล่า
สุภาษิตไทยนะ
จิตลิดหรือเปล่าอันนี้จิ๊ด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 
ไปทางพญานาคซะแล้ว
งู
งูเบอเริ่มอนาคอนดาอนาคอนดา
โอ้ เอา
งูงูกินผีเสื้อสมุทร
ด้าก็มา
กัดจิตลิด
ปลาใหญ่กินปลาเล็กโอ้โห
เป็นไงล่ะครับโอ้โหเป็นไงล่ะครับ
ใช่หรือเปล่า
รู้ก็รู้ครับว่าเขาเอาคำง่ายมาให้ทีมผม
ใช่หรือเปล่า
ทีมงานผู้หญิงใช่ไหมที่เป็นคนคิดคำมา
โอ้โหชัดเจนมาก
ชัดเจนมาก
คำตอบของคุณคืออะไรคุณตุยเหียว
ปลาใหญ่กินปลาเลยครับผม
และคำตอบถูกต้องนะคะ
สนุกไหมครับ
มากเลย
สนุกไหมฮะ อยากให้เล่นอีกไหมฮะ เดี๋ยวผมคิดคำสดขึ้นมา โอ้คำง่ายไปอ่ะ
โอ้ใช่ไหม
ใช่ไหม
จริงๆระดับพี่กันนี่เราไม่ควรจะง่ายขนาดนี้นะเราควรจะต้องสัก48
ใช่ครับ
หนูอุตส่าห์พาไปอนาคอนดาเลยเมื่อกี้ไม่มีใครเชื่อหนูเลย
พยางค์ นะคะโอเคเดี๋ยวเรามอบรางวัลนะคะให้กับผู้เข้ามา
ใครชนะครับคุณต้องบอกกันใครชนะ
ตอนนี้คุณเสมอกันทั้งคู่เลยค่ะ
เอ้า
เพราะอะไรเพราะตอบได้ทั้งคู่
เพราะคุณตอบถูกทั้งคู่ไง
ผมบอกแล้วว่าพี่ไม่ต้องตื่นเต้น
เราแข่งกันพอเป็นพิธีนะคะเป็นกิจกรรมกระชับมิตรนี่
นะคะ
เอาละมา มอบเลยนะคะเป็นสมุดโน้ตสีชมพูน่ารักจากทางช่องวัน
ยินดีด้วยนะครับ
31 ถ่ายภาพร่วมกันนิดนึง
ขอบคุณมากๆครับผมที่มาร่วม
ดีใจด้วยนะคะ
โอเค
สนุกกันนะครับ
ร่วมสนุกกันนะคะ
ขอบคุณนะคะซึ่งสมุดข้างในเป็นสุภาษิตหมดเลย
ใช่ให้เอาไปทำการบ้านเอาไว้เล่นรอบต่อไป จริงๆควรให้ศิลปินแต่ศิลปินรอบนี้เราเก่งมากเลยอ่ะคุณใช้เวลากันรวดเร็วมากเลยนะ
ครับผม
ปกติตอนเด็กๆคือเก่งภาษาไทยกันอยู่แล้วใช่ไหมคะ
อยู่แล้วครับ
อยู่แล้ว
เกรด 4ครับ
โอ้โห
ถามแค่ว่าเก่งไหม
งั้นเดี๋ยวเราลองเทสความสามารถของศิลปินดูสัก
พอแล้วพอแล้ว
ชื่องานของเราชื่ออะไรนะคะ
เออ
ไปหลายงานไปหลายงาน
วันยกช่องอร่อยทั่วไทย
ไปหลายงาน
วันยกช่องอร่อยทั่วไทย
แน่นอนนะคะเรารวบรวมความอร่อยจากทั่วทั้งประเทศไทยมาไว้ที่นี่แล้วเดี๋ยวเราจะส่งพวกคุณไปลองชิม
ใช่ครับ
โอ้ยินดีมากเลยค่ะ
แวะไปหาพ่อค้าแม่ค้านะจ๊ะ
ดีมากครับ
นะคะเล็งร้านไหนไว้เดี๋ยวเขาไปลองชิมแต่ตอนนี้เดี๋ยวเราให้ศิลปินของเราถ่ายภาพร่วมกันก่อนขอเสียงให้กับทั้งสี่ท่านอีกหนึ่งที เดี๋ยวฝากผลงานสักหน่อยไหมขอฝากผลงานหน่อย
อ๋อ ได้ค่ะ
นะจ๊ะ อยากคุยนานๆอ่ะเตียวหุย
ครับผมก็ตอนนี้
คุณก็เปิดร้านกาแฟนี่ใช่ไหม
เฮ้ย
ไม่ผมไม่ได้ทำแล้วพี่การ
เอาจริงเหรอ
ไม่ใช่ร้านผมไม่ใช่ร้านผมครับ
เอาขอโทษครับขอโทษ
โหอยากให้ทุกคนเห็นตาเมื่อกี้มากเลย
ผมเห็น คุณตีชาเขียวอยู่ผมชอบ
ค่ะ
มีแต่ละครนี่แหละครับแต่ว่าคือยังพูดไม่ได้แต่ว่าเดี๋ยวมีให้ติดตามกันแน่นอนครับผมน่าจะภายในปีนี้ครับผม
ค่ะนี่รอติดตาม
แล้วร้านกาแฟคือไม่ทำแล้วทะเลาะกันเพื่อน
ไม่ ทะเลาะครับ
เนี่ยชอบเอาความจริงมาพูดบนเวทีนะคุณกันนภัทร
อยา ไม่มีอะไรเลยจริงๆแค่เราเหนื่อยเราอยากมาถ่ายละครไง
เออ
อ๋อก็เป็นช่วงๆไป
ใช่ครับผมช่วงนั้น
ค่ะ
โอเค
ว่างผมก็เลยไปทำใช่
ครับก็ตอนนี้ก็รอติดตามละครน้องนะครับ
ครับผม
ค่ะ
ถ่ายทำอยู่
รอติดตามละครน้องเลยนะคะเดี๋ยวข้ามเขาไปก่อนนะคะไป
ครับผมครับ ขอบคุณมากจริงๆ
เดี๋ยวไปทางด้านโน้นก่อน
ผลงานยาวมากต้องรอ
ใช่ผลงานเขายาวเดี๋ยวเขารอแป๊บนึง
เขามีด้วยกันนั่นแหละ เขามีอยู่ประมาณนั้นแหละ
ผิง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 
ค่ะของผิงวันอาทิตย์นี้เลยแล้วกันค่ะวันที่17ใช่ไหมคะ The Golden Song ซีซั่น 7เป็นรอบ
ใช่
semi-final ค่ะแล้วความพิเศษของ
ใช่ค่ะ
ครั้งนี้ก็คือ6คนที่เป็นรอบศิลปินก็คือแชมป์6คนได้กลับไปร้องกับผู้เข้าแข่งขันในซีซั่นนี้ค่ะก็ กำลังจะ
วันอาทิตย์นี้
วันอาทิตย์นี้แล้วที่พวกเรากำลังจะได้กลับไปนะคะก็ฝากเป็นกำลังใจผู้เข้าแข่งขันรวมถึงพวกเราด้วยนะคะ
นี่นะจ๊ะฝากด้วยค่ะกรรมการ
ใช่ครับ ซึ่ง ขยี้หน่อยว่าปกติซีซั่นก่อนๆเนี่ยก็จะเป็นการร้องกับ ผู้เข้าแข่งขันแล้วก็เป็นแขกรับเชิญที่มาจาก
ศิลปิน
ศิลปินต่างๆแต่ว่าปีนี้ครับเนื่องจากว่ามันเป็นซีซั่น7เนาะแล้ว
ค่ะ
ใช่
ก็เข้ารอบ6คน12คนพอดี
12 คน
แล้วก็เลยแบ่งเป็น6คนเนาะแล้วก็เลยให้คนที่เป็นแชมป์1ซีซั่น1ถึงซีซั่น6เนี่ยพูดเพื่ออะไรให้มันงงขึ้นวะ ซีซั่น1ถึงซีซั่น6เนี่ยมาร้องคู่กับผู้เข้าแข่งขัน
ค่ะ นี่อยู่ในรายการจริงด้วยนะ
อ่า
เหมาะแล้วนะเหมาะสมแล้ว
ร้องกับผู้เข้าแข่งขัน
มีสาย A และก็สาย
ที่จะเป็นกรรมการ
B
สาย A และสาย B
ใช่
เพราะฉะนั้นคุณจะได้อีก feeling หนึ่งที่
ใช่
ผู้เข้าแข่งขัน <laughs> มาร้องกับแชมป์ที่เขาแบบเป็นไอดอลของเขาเนอะมันจะได้แบบทำงานร่วมกันเป็น
อ่า
เอ
ทีม
อ่
อ
ฝากติดตามด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีคอนเสิร์ตร่วมกันครับกับ
า
ค่ะ
The Golden Show Concert นะครับในวันที่ 19 20 21 กันยายนนี้นะฮะ
ใช่ค่ะ
ได้แล้ว
ที่เมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์นะครับก็ใครที่มีบัตร
นี่
โอ้
แล้วไปเจอกันได้แล้ว
ที่ไหนนะคะที่ไหนนะคะ
เมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์
Theater ด้วยโอเค
เจอกันได้นะครับส่วนใครที่ยังไม่มีบัตรก็ตอนนี้วันที่19ยังพอมีบัตรอยู่เป็นรอบการกุศลนะครับก็
ใช่
ไปซื้อบัตรไปทำบุญร่วมกันได้นะครับ
นี่นะคะโอเคเอ๊ะเมื่อกี้ถึงเขาหรือยังนะ
ยังไม่ถึงเขาแค่ยี่เฉย
ถึงแล้ว อ๋อแล้วก็เดี๋ยวจะมี
อ๋อขยี้
พลอยหนูยังไม่ได้ฝากเลย
ผมจะมีภาพยนตร์นะครับเรื่องกิ่งแก้วครับตอนนี้ถ่ายทำเสร็จแล้วรอตัดต่อทั้งหลายแล้วก็คิดว่าต้นปีหน้าได้ชมกันแน่นอนครับผม
ค่ะ เฮ้ย
อ่า
นี่นะคะรอชมกันไหมคะ นี่ไงโหรอกันหนาแน่นไม่ว่าเขาจะทำอะไรเขาจะขยี้ใครก็รักเขา
ขอบคุณครับ ครับแล้วก็ฝากผลงานของคุณด้วยนะฮะ
เออค่ะ
เป็นพิธีกรด้วยแล้วก็ คุณร้องเพลงด้วยไหมฮะ
คุณฝากให้ทุกคนตอนนี้คุณแทบจะทำหน้าที่แทนดิฉันแล้วค่ะ
พี่พลอยหนูรอพูดอยู่ค่ะ
โอเค
ชอบมาก
ครับเดี๋ยวไปตามร้านกัน
ใช่ใช่นะคะ นี่เลยอันนี้พี่พลอย
เหลือพี่
อ๋อเหรอพี่เหรอ
เมื่อกี้หนูก็พูดอยู่
ผมนึกว่า จะหลับแล้วอ๋อผมนึกว่าพี่ฝากเขาแล้ว
ยัง
ขอโทษครับ
จะชอบมาก
สองเลย
โอ้ยน่ารักมากเอ็นดู
ขอโทษครับ
นอกจากในรายการ The Golden Song ของเราคอนเสิร์ตด้วยแล้วก็เดี๋ยวอีกไม่นานนี้จะมีละครทางช่องวัน
ค่ะ
ว้าว
31แล้วก็ฝากด้วยเล่นเป็น ชื่ออายนะคะเล่นเป็นคนไม่ดีเล่น
อ๋อ
อ๋อ
หน้าอย่างพี่ต้องเป็นคนดีสิ
เป็นอาย
เนอะ
โอ้โหความจริงใจในสายตาพี่ไม่มีเลย
สายตาไม่น่าเชื่อถือเลย
ว่างเปล่า
ละครเรื่องอะไรครับบอกได้ยัง
ยังบอกไม่ได้ บอกได้แค่ชื่อตัว
ยังบอกไม่ได้
ยังบอกไม่ได้เป็นความลับอยู่นี่นะ
ละคร
สรุปก็คือเรื่องเดียวกันเหรอที่ยังบอกไม่ได้
ไม่ใช่
คนละเรื่องคนละเรื่องคนละเรื่อง
เรื่องนี้ก็ยังบอกไม่ได้
เป็นคนเชื่อมต่อเรื่องราวเก่งซะด้วยนะคะคุณกันนภัทรนะ
เรื่องนี้ก็ยังบอกไม่ได้
จี้เราหลุดเดี๋ยวเราโดนปรับอีก
เหมาะด้วยเหมาะกับการเป็นกรรมการมากนะคะเป็นคนเชื่อมต่อ
โอเคครับนี่คือความภูมิใจของ Golden Song ที่แบบผลิตศิลปินคุณภาพแบบนี้ออกมา นอกจากร้องเพลงแล้วยังเป็นนักแสดงได้ด้วย
นี่นะคะก็ฝากติดตามผลงานของทั้ง4ท่านกันด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
โอเคขอเสียงดังๆให้กับทั้ง4ท่านบนเวทีจ้า
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะส่งนะคะทั้งศิลปินทั้ง4ท่านไปป่วนพ่อค้าแม่ค้ากันต่อ นะคะเดี๋ยวถ่ายภาพร่วมกันก่อนค่ะพี่การมาเลยเดี๋ยวเราเซลฟี่เดี๋ยวรอเลยนะ standby รอเดี๋ยวเราให้ เอาถ่ายศิลปินก่อนไหม หรือว่าทำทางนี้ก่อนทำทางนี้ก่อนโอเคนะคะขอศิลปินก่อน4คน นะคะ กล้องหลังแล้วเดี๋ยวเราเซลฟี่เดี๋ยวเราหันไปนะคะ ศิลปินช่องวันนี่ก็ คับคั่งครีเอทีฟแล้วก็ขยี้เก่งนะคะ แหมเพิ่งเคยเจอศิลปินขยี้พิธีกรก็วันนี้ขอวิดีโอค่ะออกลีลาได้เลยให้สมกับที่เราแบบออกท่าทางไปเมื่อกี้นี้กับสุภาษิตไทย นะคะปึ๊บมาโอเคโอเคกลับหลังหันค่ะ มาเลยทุกคนถ่ายภาพร่วมกันด้านข้างเข้ามาใกล้ๆจ้าเข้ามาใกล้ๆจ้าใกล้เข้ามาอีกนิดชิดชิดเข้ามาอีกหน่อยมาเร็วมาเร็วป้ายพี่กันเข้ามาเลยเข้ามาเลยเร็วถ่ายรูปด้วยกันมาเร็วใครมีปงมีป้ายใครไม่มีเข้ามาให้หมดจ้ะเข้ามาใกล้ๆใกล้ๆนะคะเดี๋ยวเราถ่ายภาพนิ่งก่อนนะแล้วเดี๋ยวเรามีวิดีโอพูดชื่องานพร้อมๆกันนะคะโอเคพร้อมนะจ๊ะถ่ายภาพนิ่งก่อนนะ 3 2 1 เย้ เฮ้ เฮ้ย สุดยอดวิดีโอพูดชื่องานพร้อมกันนะคะวันยกช่องอร่อยทั่วไทยแล้วเฮ้เฮ้ยาวๆเฮ้ยาวๆแบบ acting แรงๆถ้าพร้อมแล้ว3 2 1วันยกช่องอร่อยทั่วไทยเย้ สนุกมากวันนี้นะคะ กับศิลปินจาก The Golden Song กรรมการจาก The Golden Song และคุณเตียวหุย ดิฉันจะไม่หวงชื่อเขาแล้วขอบคุณทุกคนนะคะ โอเค สนุกสนานไหมจ๊ะสนุกสนานไหมจ๊ะสนุกไหมจ๊ะ โอเคเลย อ่ะเดี๋ยวตอนนี้นะคะเราส่งศิลปินทั้ง 4 ท่านนะคะ ลงไปชิมความอร่อยจากทั่วทั้งประเทศไทย ก่อนเลยละกันน่าจะหิวกันแล้วนะคะ ขอบคุณมากขอบคุณมากนะคะ พี่กันเตียวหุย Ping Ping และพี่พลอยค่ะ